สวัสดีครับ Hero Game Shop ครับ วันนี้มารีวิวอะไรก็ยังคงอยู่กับ Steam Deck นะครับผมรู้สึกเครื่องนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมเลยครับ นั่นก็คือ พัดลม Steam Deck นะฮะ คือทนไม่ไหวละ ไปอ่านคอมเมนต์ของลูกค้าร้านอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเอามาขายก่อนนะ โดนบูลลี่แบบสุดอะว่าระบายความร้อนได้ไม่จริง ใช้ไม่ดีหรือว่าในกลุ่มเนี่ยเห็นมีบางคนบอกว่า ไม่ดีหรอกก็แค่ระบายแค่ พื้นผิวพลาสติก ผมก็ไม่เถียง แต่ในความเป็นจริงผมรู้สึกว่าถ้ามันระบายพื้นผิวที่พลาสติกเนี่ยก็แปลว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่า แสดงว่ามันลดความร้อนได้จริงนะครับ คือภายในเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่ได้ร้อนอบอ้าวอ่ะมันมีการระบายเกิดขึ้นจริง ผมเลยเชื่อว่ายังไงเนี่ย มันช่วยเรื่องความร้อนได้จริง ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะไม่พูดเข้าข้างสินค้าของตัวเองนะครับ เราก็มาลองกันเลยดีกว่า โดยที่ผมจะขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมจะขอลองแบบบ้านๆแบบที่เข้าใจง่ายๆแบบของผมเองเลยโดยที่ใช้ เจ้าตัววัดอุณหภูมิอินฟราเรดตรงนี้นะครับ เป็นตัวอ้างอิงว่าอุณหภูมิลดไม่ลดยังไง นะฮะ ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งแกะกล่องนะฮะ มาอยู่ที่ Steam Deck ก่อนว่า ตอนนี้มันร้อนหรือไม่ร้อนยังไงนะฮะผมปรับ ไปที่กราฟิก High เลยนะครับ เกม The Witcher ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่า บริโภคกราฟิกประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ปรับเป็น High เรียบร้อยแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ผม burn เครื่องมาสัก 10 นาทีละ ชาร์จด้วย ชาร์จอยู่ด้วย ก็น่าจะเป็น สถานการณ์ที่เครื่อง Steam Deck ร้อนที่สุดแล้วฮะ พัดลมผมขออนุญาตเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยนะครับ จะได้ยินเสียงเลย ได้ยินเสียงพัดลมทำงานตลอดนะฮะ อูดนะฮะ ไม่มีพักเลยแสดงว่าตอนนี้หนักมากแล้วฮะ ตัวเกมก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่ครับ ไม่ได้แหลกอะไร ก็แสดงว่า บริโภคพลังงานหนักพอสมควรแต่ยังเล่นได้ยังรับได้ก็คือเป็น ในจุดที่เกมเมอร์ทุกคนต้องการและ คือร้อนแต่ยังรันภาพได้สวยงาม ทุกคนก็ลองดูภาพนะครับว่าโอเคเลยทีเดียว ปรับแบบ High นะฮะ ทีนี้มาลองวัดอุณหภูมิกันก่อนครับว่า มันร้อนไม่ร้อนยังไง ผมก็เสียบ dock อยู่ด้วยนะฮะ ขออนุญาตวัดช่วงที่ผมคิดว่า ร้อนที่สุดก็คือฝั่งทางซ้ายมือ เอาจ่อๆเลยนะครับ ใกล้ๆเลย 49 องศาครับ 49 องศา 50 องศา นะฮะ 46 48 เนี่ยครับ วิ่งอยู่ประมาณ 40 ปลายๆถึง 50 นะฮะ วิ่งอยู่ที่ 40 ปลายๆถึง 50 นะฮะ แล้วเจ้าเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ครับ ไม่ตรงนะฮะ ผมลอง test แล้วต้องบวก 3 ครับ แสดงว่าอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 50 บวกๆครับ 51 ละมาดูฝั่งนี้นะฮะ เย็นเลย 33 ต่างกัน 20 องศาครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ตรงกลางเริ่มร้อนมาหน่อยเห็นไหมส่วนฝั่งเนี้ย 50 ยืนพื้นเลย อย่าลืมบวกอุณหภูมิ 3 นะครับ เพราะว่ามันเป็นความเพี้ยนของเจ้าอินฟราเรดตัวนี้ เท่ากับปัญหาเราอยู่ที่ฝั่งนี้ครับ มาดูที่หน้าจอ หน้าจอก็อุ่นๆนะครับ 40 อัพฮะ แต่ฝั่งนี้ฝั่งทางขวามือผมนะฮะที่จ่ออยู่เนี่ย ประมาณ 45 องศา ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับด้านหลังที่มันร้อนอยู่เมื่อกี้ที่เราบอกครับว่า 50 องศาโดยประมาณ ฝั่งซ้ายก็จะเย็นลงมาครับ อันนี้คือความร้อนสูงสุดของ Steam Deck ที่ผมจับได้โดยที่เรายังเล่นได้ เราไม่ได้ตั้งใจเปิดอัดแบบให้เครื่องดับนะ ทีนี้มาดู การ unbox ของเจ้าพัดลมที่จะช่วยแก้ปัญหาณเวลานี้ ว่าช่วยได้จริงหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยครับ แกะออกมาก็จะมีสาย USB C to C เป็นสายสั้นๆนะฮะ จะได้ไม่เกะกะ แกะออกมาก่อน แล้วก็ ตัวนี้อะแดปเตอร์นะฮะ ตัวผู้ 2 ตัวเมียตัวผู้ 1 ตัวเมีย 2 Type C เหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวพัดลม นี่นะครับ หน้าตาของพัดลมก็อย่างที่เห็นไม่น่าเกลียดนะฮะ ผมว่าดูโอเคในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เท่อะไรมากมาย ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็ สามารถยืดหดได้ ใช้กับ Nintendo Switch ก็ได้ด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยไม่น่าจะใช่ Nintendo Switch เพราะมันไม่ได้ร้อนอะไรขนาด Steam Deck ที่พัดลมทำงานตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยใช้กับ Steam Deck เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เหมาะที่สุดนะฮะ ลมที่พัดออกมาเนี่ยจะพัดออกมาจากทางนี้ เป็นการดูดระบายความร้อนออกนะ เป่าออก เป่าออกแล้วก็เป่าขึ้นด้วย มีทั้งหมดนะฮะ 4 ทิศทาง ตอนนี้ปุ่ม power ตรงนี้เป็นขาตั้ง อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาติดตั้งกันเลยครับ ผมขอเอา Steam Deck ออกจากด็อกก่อนนะ ตอนนี้ก็ยัง confirm นะครับ วูดพัดลมนะฮะ วูดตลอดนะครับ ไม่มีหยุดเลย ก็ยังลื่นครับ ไม่กระตุกนะครับ ติดตั้งเลยฮะ ผมขอใส่ด้านบนก่อน ที่ติดตั้งที่ถูกต้องใส่ด้านบนก่อนเสมอฮะ แล้วก็ให้ลงล็อกพอดีครับ จากนั้นก็ ติดตั้งโอ้พัดลมยิ่งหนักเลยครับคราวนี้ ขออนุญาตรีบติดตั้งนะครับเดี๋ยวเครื่องจะดับเอาเพราะว่ามันจะร้อนเกิน
มาต่อครับ
ถ้าไม่ตรงก็ขยับให้ดีก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบ เจ้าตัวนี้เข้าไปให้ได้ แป๊บนึงนะยังไม่ตรงขอจัดให้ตรงก่อน ตรงละ เรียบร้อย โอเค ขอใช้ขาตั้งเลยแล้วกันก็มีประโยชน์นะครับได้ใช้จริง จากนั้นก็ติดตั้ง USB Type C เข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมครับเราเทสที่การใช้งานสูงสุดไปเลย เสียบสายชาร์จเอาไว้ด้วยครับ ไฟขึ้นแล้วนะชาร์จอยู่ ทีนี้ก็ เปิดพัดลมฮะ ปรับได้3ระดับนะครับอันนี้ระดับที่1ไฟก็จะอ่อนที่สุด ระดับ2ไฟเข้มขึ้นมาหน่อยเห็นไหมระดับ3คือไฟเข้มที่สุด จะมีเสียงเล็กน้อยนะไม่ดังน่าเกลียดนะ ไม่ใช่ของจีนแดงกิ๊กก๊อปแต่เป็นของที่ทำออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ ตัวพัดลมเนี่ยจะแนบชิดสนิทกับ Steam Deck ครับ แนบชิดสนิทกับ Steam Deck เลย อ่ะ เปิดเรียบร้อยใช้ขาตั้งเรียบร้อยนะฮะ เสียบสายชาร์จด้วยลองเล่นกันสักแป๊บแล้วกันครับว่า มันจะลงไหม เปิดเสียงซะหน่อยฮะจะได้บริโภคเยอะๆครับ เอาละครับ ก็เล่นมาสักประมาณ20วิแล้วก็ติดตั้งพัดลมไปละ สิ่งที่ผมจะ test ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าผมจะ test โดยการใช้เจ้านี่ตัวเดิมนะครับแต่ว่า จะ รีบถอดพัดลม ในขณะที่เครื่องยังติดอยู่แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้รีบวัด แล้วดูอุณหภูมิมันลงหรือเปล่าเอาแบบบ้านๆเลยผมไม่เก่งวิทยาศาสตร์หรอกครับแล้วก็คิดการทดลองอะไรไม่ออก นะแล้วถ้ามันลดจริงก็แสดงว่ามันใช้งานในการลดอุณหภูมิได้จริงนะครับ วัดกันที่หน้าจอครับ เท่าเดิมนะฮะหน้าจอไม่ลดนะครับ40เท่าเดิม4ประมาณ45อย่าลืมบวก3นะครับ โอเคแสดงว่าหน้าจอไม่ลดจากนั้นนะฮะผมจะทำแบบเร็วๆนะครับ รีบ พับขาตั้งก่อน แล้วก็ รีบถอดครับ แล้วก็วัดเลยฮะ ลงครับ ประมาณเหลือ 45 นะฮะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นเห็นไหมครับ ค่อยๆขึ้นครับ กลับไปที่ 50 ผมตีคร่าวๆเลยเนี่ย ลดลงไปประมาณสัก 5 องศาครับ แล้วค่อยๆร้อนขึ้น ร้อนๆขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆร้อนขึ้นมาไปที่ 50 ลองมาวัดอุณหภูมิ
นะครับเท่าเดิม
ของเจ้า Steam Deck โดยใช้เจ้าตัวนี้ต่ออีกที แต่ทีนี้จะวัดแบบ ติดตั้งพัดลมอยู่นะฮะ จะวัดจากด้านซ้ายที่เป็นปัญหาตลอด ขอเอียงๆหน่อยนะครับ เพื่อจะดูว่ามัน อุณหภูมิเป็นไง ลดลงนะครับ จาก 50 เหลือประมาณ 38 39บวก3ก็ประมาณ 40 นิดๆฮะ นี่ผมจ่อนะฮะ ตรงพัดลมระบายความร้อน อันนี้ก็จะปกติ เพราะว่าพัดลมไม่ได้ไปบังนะครับ พัดลมก็อยู่ประมาณ 43 เอาละ เอาเป็นว่าจากใครที่เคยบูลลี่น้องว่า ใช้ไม่ได้จริงหรอกลดความร้อนไม่ได้จริงหรอก เปลี่ยนความคิดนะครับ ผมว่ามันลดจริง ต่อให้มันจะเป็นแค่พลาสติกอย่างที่คุณบอกก็ตาม แต่ว่า มันช่วยระบายความร้อนมากกว่า ระบายความร้อนได้ดีกว่าไม่ติดตั้งครับ มันก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งที่ดีสำหรับคนที่เล่นโหดๆอ่ะ ชอบภาพสวยๆแล้วปรับหนักๆอ่ะ เปิดแล้วแบบเครื่องเกือบจะดับหรือบางทีก็ดับไปเลย แต่ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆนะครับ สำหรับผมผมโอเคนะ และในอนาคตเนี่ย ผมว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์ cooling system ของ Steam Deck เนี่ยออกมามากมายมากกว่านี้ ถ้ามีตัวใหม่ๆมาผมจะรีบนำมารีวิวนะครับ แต่ตอนเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยคือตอบโจทย์ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ